สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับรายการ Notebook ไอ ที มีเรื่องคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนะครับ AdminPong ที่ในไลฟ์วันนี้นะครับ อยากจะมาแนะนำชวนคุยกันกับอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กนะครับ จากทาง เอ็ม เอส ไอ ในรุ่น Venture เอ สิบสี่ เอ ไอ Plus นะครับ สเปคเองก็ดีมากๆเลย จากการที่เป็นชิปประมวลผล เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ เจ็ด สามห้าศูนย์ จอก็เป็น OLED สองจุดแปด เค หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ เบาเพียง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม แล้วก็ราคาล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เรียกว่าใครมองหา เอ ไอ พี ซี ที่เป็นโน้ตบุ๊กยุคใหม่ รองรับการใช้งานที่เป็นแพลตฟอร์ม Copilot Plus พี ซี สเปคก็ใหม่ จอก็สวยนะครับ ราคาณตอนนี้เองก็ต่ำกว่า สามหมื่น บาทนะ รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ชวนพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะก็ดูแลสุขภาพกันด้วย รวมไปถึงอากาศหนาว วันนี้ผมไปเมกะบางนามา จริงๆมันก็แถวบ้านเนาะ คือไม่ ไม่ไกลจากบ้านอะนะครับ ไปทำธุระมา เออ ไม่เย็นเลยครับ <chuckles> แล้วก็ฝุ่นเยอะนะครับ คุณมุกสวัสดีนะครับ คือแบบหน้าหนาวคงจะกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งแน่นอนเรื่องของตัวความหนาวเย็น แต่เรื่องฝุ่นนี่ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะอยู่กับเราไปอีกหลายเดือนหรือเปล่า ก็ใครบอกว่าอากาศมันฟรีเนี่ย ผมว่า <chuckles> อากาศดีๆมันฟรีเนี่ยมันไม่จริงนะ มันเริ่มไม่ฟรีแล้วนะครับ อยู่บ้านก็ต้องใช้เครื่องฟอกอากาศ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็คัดจมูกไม่สบายอะไรเงี้ยได้นะครับ โอเค มาดูกันเลยดีกว่า รุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมเท้าความนิดนึง เขาเองเนี่ยก็มีการวางขายมาสักพักแล้วนะครับ ผมเคยเขียนบทความไปเมื่อ เมื่อเดือน เดือนหก เดือนหก น่าจะใช่ เดือนหกปีนี้ ก็คือตั้งแต่กลางปีแล้วนะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ณ วันนั้นนะ ณ วันนั้น แต่ณวันนี้นะครับ โห ราคาดีโคตรๆนะครับ ดีโคตรๆจริงๆ เพราะว่าถ้าเรามองหาโน้ตบุ๊กสเปคอย่างเงี้ยนะครับ เป็น เอ่อ สเปค เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ เจ็ด สามห้าศูนย์ ได้แรม สิบหก กิกะไบต์นะครับ อัพเพิ่มก็ได้นะ ภายหลังนะครับ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์นะครับ หน้าจอเป็น สิบสี่ นิ้ว OLED สองจุดแปด เค หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ ดี ซี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ การเชื่อมต่อก็ครบครัน มีของตัว Office อ่ะ Windows สิบ Home อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี Office มาให้ด้วย แบตเตอรี่ก็ สิบเก้า วัตต์อาว ก็คือใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วนะ คือมันเป็นโน้ตบุ๊กราคาไม่แพงอ่ะ ที่ให้แบตเตอรี่มาแบบจุกๆเลยนะครับ Word Excel PowerPoint ก็มีมาให้ ประกันก็เป็นแบบ สอง ปีตามสไตล์ของ เอ็ม เอส ไอ เขานะครับ เรียกว่าเอาไปทำงานเรียนนะครับ หรือว่าถ้าใครคาดหวังแหละ อยากได้โน้ตบุ๊กที่แบบซื้อทั้งที ก็อยากได้ เอ ไอ พี ซี ที่เป็น Copilot Plus พี ซี ในราคาไม่เกิน สามหมื่น บาท รุ่นนี้รับจบได้นะครับ แล้วผมก็ชอบจากการที่มันเป็นโน้ตบุ๊กสามารถอัพแรมเพิ่มได้ด้วย คือปกติแล้วโน้ตบุ๊กในกลุ่มแบบราคาไม่แพง กลุ่มบางเบานะครับ แรมเนี่ยมันจะ on board มาทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะอัพเพิ่มเติมได้ แต่ว่ารุ่นนี้สามารถอัพได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของตัว เอ่อ เรื่องของตัว ไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้าด้วยนะ ทำให้ในการเข้าใช้ Windows ก็สะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ดีไซน์ก็ถือว่าสวยงามประมาณหนึ่ง คราวนี้ผมพาไปดูตัวฟีเจอร์หลักๆกันแล้วกันเนาะ ผ่านทางตัวเว็บไซต์เขานะครับ แบบเร็วๆกันแล้วกัน มันก็เป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มที่เน้นใช้งานแบบพกพา บางเบา ประสิทธิภาพดี รุ่นใหม่ มี เอ็น พี ยู ประมวลผล เอ ไอ ในเครื่องเลยนะครับ รองรับฟีเจอร์ใหม่ๆ ของตัวมาตรฐานแพลตฟอร์ม Copilot Plus พี ซี นะครับ อืม เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาคนทำงานได้หมดเลยแหละนะ ดีไซน์ก็เน้นความเรียบง่าย ดูเป็นโน้ตบุ๊กทำงานอ่ะ มันไม่ดู gaming เลย อาจจะไม่ดูวัยรุ่น แต่มันก็มีความทันสมัยอยู่นั้นนะครับ สีสันก็เป็นแบบสีโทนดำๆ วัสดุก็เป็นพลาสติกนะ อ๋อ ตรงนี้อาจจะอาจจะต่างนิดนึงเนาะ บางแบรนด์อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กแบบฝาหลังโลหะอะไรอย่างเงี้ย แต่รุ่นนี้เป็นพลาสติกนะครับ แต่ก็เป็นเกรดดีนะครับ ทนทาน ไม่เสีย ไม่หัก ไม่พังแน่นอน แล้วก็บานพับเองก็สามารถกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ซี พี ยู นะครับ ก็เป็น Zen ห้า สี่ นาโนเมตรนะครับ ก็เรียกว่าสดใหม่นะครับ ใครอยากได้ คือใครซื้อคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งเนาะ ก็อยากได้อะไรที่มันใหม่ๆ ซี พี ยู เบอร์นี้เป็นรุ่นใหม่ของจริงละกันนะครับ แล้วก็ตัวค่า TOPS เนี่ยก็ up to ห้าสิบ TOPS เลยทีเดียว มาอันนี้ก็เป็น Copilot Plus พี ซี นะครับ อันนี้ปกติอยู่แล้ว แล้วก็ตัว เอ็ม เอส ไอ เอ ไอ Engine นะครับ สามารถปรับโหมดการใช้งานอัตโนมัติได้นะ ก็ควบคู่กันแหละกับตัวซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ หน้าจอหน้าจอถือว่าดีมากๆเลย คือเวลาเราใช้งานโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งนะครับ ผมย้ำเสมอว่าหน้าจอเนี่ยเป็นอะไรที่เราเปิดปุ๊บเนี่ย เราเห็นเลยทันที อย่างตัว ซี พี ยู ถ้าให้พูดถึงแล้วกันนะ สมมุติความแรงมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราไม่ได้เหมือนกับ full load มันตลอดเวลา ถ้าเทียบเป็นเงินแล้วกันนะครับ เราจ่ายร้อยบาทไปอ่ะ เราไม่ได้ใช้เงินร้อยบาททุกครั้งอ่ะ แต่จอเนี่ยเราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นถึงตัวภายในที่ดี ความละเอียดที่สูง แล้วก็ resolu- อ่า ตัว refresh rate ที่มันลื่นไหลสบายตา ถ้า ถ้าถามผมนะตอนนี้นะวันนี้เนี่ย จอ โอ แอล อี ดี เนี่ยมันสามารถสเกลทำให้ราคาถูกได้แล้ว ถ้าเลือกได้ก็เลือกเป็นจอ โอ แอล อี ดี ก็ได้ ผมเองก็เนี่ยใช้จอ โอ แอล อี ดี มา ผมมีสองเครื่องนะครับ ใช้งานอยู่ ก็โอเค เออแต่ไม่ใช่ว่า ไอ พี เอส หรือว่า Mini แอล อี ดี ไม่ดีนะ แต่ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย ณ วันนี้เมื่อเทียบกัน โอ แอล อี ดี ดีสุดนะครับ มีเรื่องของตัว noise cancelling นะครับ ทั้งในการเรื่องของไมโครโฟนด้วย มี สาม ตัว ดีทั้งตัวฮาร์ดแวร์ แล้วก็ตัว เอ ไอ นะครับ ช่วยๆกัน สำคัญนะ มีเรื่องของ Enterprise Grade นะครับ สแกนใบหน้า ไอ อาร์ Camera มี Master เลื่อนไปเปิดได้นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันประมาณนึงเลยแหละนะครับ ทั้งตัวพอร์ต ยู เอส บี Type A นะครับ สามจุดสอง สอง ช่อง ยู เอส บี Type C สามจุดสอง Full Function หนึ่ง ช่องนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า มีมาให้ด้วยนะ ปกติโน้ตบุ๊กหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว ส่วนมากจะณยุคนี้กันแล้วกัน โดนตัดออก แต่รุ่นนี้ไม่ตัดนะครับ ช่องต่ออะแดปเตอร์ หัวกลม ปกตินะครับ แล้วก็ช่องต่อไฟและไมค์นะครับ เดี๋ยวผมสรุปข้อควรรู้แล้วกันอีกทีหนึ่งสำหรับผมแล้วกันนะ มีตัวซอฟต์แวร์ เอ็ม เอส ไอ Center S นะครับ ในการใช้งานก็สะดวกปรับโหมด ตั้งค่า Monitoring นะครับของเขาแหละดีเลย Wi-Fi หก อี Bluetooth หกจุดสาม ก็เป็นเวอร์ชั่นที่อาจจะไม่ใหม่สุด แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับรองรับ Pre-Charging ถ้าใครมี Power Bank มี Adapter ที่เป็น Third Party อื่นๆก็สามารถใช้งานได้นะครับความทนทานแบบ Military Grade นะครับ ตกกระแทกฝุ่นละออง ความร้อนความชื้นก็เหมาะแหละในการใช้งานนอกสถานที่ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเสียหรือว่าพังง่ายๆ ระบบเสียงก็เป็น ดี ที เอส เทคโนโลยีนะครับ ก็คือเสียงดีกว่าลำโพงทั่วไปก็แล้วกันนะ โดยรวมสเปคอ่าโซฟีเจอร์ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวผมขอพาไปดู spec sheet ก่อนกันแล้วกันนะครับ ชอบเหมือนกันครับรุ่นนี้แต่ซื้อ ASUS เอฟ สิบหก ที่เขามามาแล้ว ไม่เป็นไรครับผม เอฟ สิบหก ก็เป็นกลุ่ม gaming อันนั้นคืออาจจะเน้นเล่นเกมไปเลยไปเลยมากกว่า มีการ์ดจอแยกอะเนาะอันนี้กลุ่มทำงานนะครับ โน้ตบุ๊ก ซี พี ยู เอ ไอ ทำอะไรบ้างเหรอครับ หลักๆนะตอนเนี้ยก็ใช้งานที่ซอฟต์แวร์หรือว่าโซลูชันบางอย่างที่เรียกหา เอ็น พี ยู Neural Processing Unit ที่มันจะ integrate มันจะอยู่ใน ซี พี ยู อยู่แล้วอีกชั้นหนึ่งนะครับ คราวนี้มันก็แปรผันตามแหละว่า ซอฟต์แวร์ที่เราใช้รองรับ เอ็น พี ยู หรือไม่ แต่ดูแล้วทิศทางอนาคตเนี่ยจะมีซอฟต์แวร์ที่ใช้ เอ็น พี ยู เรื่อยๆเลย ถามว่าทำไม เพราะว่า ผมขอขยายหน้าผมก่อน อ่ะ เพราะว่านะครับ ตอนนี้เราใช้งาน เอ ไอ กันแพร่หลาย ปัจจุบันเนี่ยเราประมวลผล เอ ไอ เนี่ยผ่านทางคลาวด์บนเซิร์ฟเวอร์ บน Data Center ของของคนอื่น ของ เอ่อ เรียกว่า Big Tech ของเราก็แล้วกันนะ ซึ่งมันก็ได้แหละ แต่บางอย่างเราอาจจะมีข้อมูลที่ส่วนตัว อยากจะอย่างเช่นเอาตัวเลขเงินแล้วกันนะ งบดุลบริษัทแล้วกัน มา analysis นะครับ ด้วย เอ ไอ อ่า เราไม่อยากจะแชร์ข้อมูลนี้ไปบนคลาวด์แล้วก็ไม่อยากจะให้ใครเห็นน่ะ ไม่รู้แหละ เขาอาจจะมองว่า อ๋อ ของเรา privacy นะ เราจะไม่แชร์ข้อมูลให้ใคร แต่เราไม่อยากจะเสี่ยงเลยไง เราก็ใช้ เอ็น พี ยู ของเราในการประมวลผลในส่วนนั้นตั้งหากไปเลย เออ หรือบางอย่างอย่างเช่นงานที่งานสาย Creative ก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่นการเอ่อ generative ภาพนะครับ ในการตกแต่งภาพบางอย่างเนี่ย ก็จะเริ่มใช้ เอ็น พี ยู แล้ว คือปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีการใช้บนคลาวด์ก็ส่วนหนึ่ง แต่อนาคตผมมองว่ามันจะเป็นแบบไฮบริด ยกตัวอย่างแล้วกันเนาะ อันนี้อาจจะยังไม่มีข้อมูลจริงออกมานะ แต่ประมาณนี้ อย่างเช่นสมมุติเราใช้ เอ ไอ ในการสร้างภาพ เสกภาพขึ้นมานะครับ ถ้าใช้บนคลาวด์อย่างเดียวเนี่ย อาจจะใช้เวลาประมาณสมมุตินะ สมมุติ สาม นาที แต่ถ้าเรามี เอ็น พี ยู ในเครื่องด้วยเนี่ย มันจะทำงานร่วมกัน อาจจะเหลือแค่ หนึ่ง นาทีครึ่ง อ่ะ เร็วขึ้น อ่ะ เป็นต้นนะ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ หรือแม้แต่แชทบอทในเครื่องของเราเองที่เราสามารถ สั่งบางอย่างได้เอออันนี้เป็นอยู่ที่ตัวซอฟต์แวร์ของแต่ละแบรนด์ด้วยนะครับ โอ้ขยายขยายความมาไกลเลย ณ วันนี้ต้องบอกว่ามันอาจจะยังใช้งานได้ไม่เต็มที่ขนาดนั้น แต่ถ้าถามผมผมก็ซื้อมาใช้งานแล้วอะโน้ตบุ๊กที่เป็นในกลุ่มของ เอ ไอ อ่ะ เพราะผมมองว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันมีให้เราใช้เต็มพิกัดเนี่ย เราจะใช้งานได้เลย แต่ว่าณวันนี้เองที่เป็นหัวหอกก็แล้วกัน ก็เป็น Microsoft ก็เป็นแพลตฟอร์ม Copilot พี ซี นะครับ ที่จะมีฟีเจอร์ เอ ไอ ต่างๆ มากมายมาเซิร์ฟเราเรื่อยๆ ในวันนี้แล้วก็อนาคตนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เนาะอธิบายไปประมาณนี้แหละ โน้ตบุ๊ก Lenovo IdeaPad ห้า อ่ะ อันนี้เดี๋ยวขอว่ากันนะครับ จะมีรีวิวไหมตัวนี้ ต้องลองขอทาง Lenovo ไทยอยู่นะ ผมเองก็อยากรีวิวแหละ แต่เหมือนกับผมมาสมมติจะได้โน้ตบุ๊กในกลุ่มของ Legion จะเยอะ IdeaPad ได้น้อยนะ Yoga มีมาบ้าง แต่ IdeaPad เนี่ยได้น้อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วผมขอลองขอทาง Lenovo เขาดูนะครับอ่ะ ขออนุญาตมาต่อกันที่ตัว เอ็ม เอส ไอ นะครับ เอ็ม เอส ไอ จะบอกว่าวันนี้ผมง่วงมากเลยนะ คือลูกลูกเล็กมาอยู่ด้วยนะครับ ก็จะเขาตื่นเช้า แต่เรานอนดึกเพราะเราทำงานอะนะ ก็จะนิดนึงนะครับ หมายถึงว่าง่วงนิดนึงนะ อ่า สเปคนะครับ มา ซี พี ยู หน้าจอ แรม อ่า มาขยายความกัน แรม เนี่ย อัพได้ด้วยนะ ให้มา สิบหก กิก ไม่พอใช่ไหม ซื้อแรมเพิ่มสิครับ ร้องไห้เลย ซื้อแรมเพิ่ม เราสามารถซื้อแรม สี่สิบแปด กิกะไบต์ สองตัวมาใส่ได้ สุดยอด พูดแล้วก็ขอเช็คราคาแรมสิ <laughs> เท่าไหร่แล้ววะ อืม ไหนขอดูหน่อย แรม สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ณ วันนี้ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มันขึ้นมาประมาณ สาม เท่าปะ ขนลุกเลยอะนะครับ สามสิบสอง กิกรวมเป็น หกสิบสี่ กิกะไบต์ ตอนนี้แรม สี่สิบแปด กิกะไบต์ที่ Advice ไม่มีขายเลยนะ หรือว่าอย่างถูกๆเนี่ย สมมุติเราอยากจะอัพแรมเป็น สามสิบสอง กิกะไบต์กันแล้วกัน เราก็ซื้อแรม สิบหก กิกมาใส่ได้เลย สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เอาเหลือง เอาเหลืองนะครับ ราคาแรม ณ วันนี้ เออ จริงๆผมมาอัปเดตราคาแรมทุกวันเลยดีไหม เออ น่าสนใจนะครับ <coughs> โอเค เอส เอส ดี หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ แต่ก็ให้มาแล้ว ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ ก็ต้องถอดของเดิมออกก่อนนะ แล้วค่อยใส่ เว็บแคม ตรงนี้เสียดายแหละ เว็บแคมเนี่ยเป็นแค่ เจ็ดสองศูนย์ พี ไม่ใช่ Full เอช ดี ก็คมชัดแหละ แต่มันก็น่าจะดีกว่านี้ได้ มีไฟคีย์บอร์ดนะครับ แต่ ไอ อาร์ Camera มีดีอยู่แล้วนะครับ เอ่อ พอร์ต แลน มีมาให้ Wi-Fi หก อี Bluetooth สาม ปกติ ลำโพง สอง สองตัวนะครับ Fingerprint เข้าใจว่าในไทยไม่มีออปชันนี้นะ อ๋อ แบตเตอรี่ เมื่อกี้นี้ร้านสปีด ให้ร้านสปีด ขอ ขออภัย เมื่อกี้นี้มีที่ไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ ข้อมูลผิด ขออภัย ขออภัย เจ็ดสิบห้า วัตต์อาว ตามนี้นะ ตาม Data Sheet ของโน้ตบุ๊ก ของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ ความบางความเบา ก็เอาตรงๆเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ไม่ได้เน้นความเบาสุด หรือว่าบางจัด มาแต่ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นอัปเกรดได้ แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับ สีสันชื่อว่า Solid Grey ข้อควรรู้อย่างแรกก็คือนี่แหละ ก็คือตัวเว็บแคมนะครับ เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ พี มันน้อยไปหน่อย ส่วนอื่นก็ลำโพงอาจจะธรรมดาไปหน่อยนะครับ แต่คาดว่าแบตเตอรี่น่าจะใช้งานได้อย่างยาวนานทั้งวันแน่นอน แล้วก็อย่างหนึ่งที่ต้องรู้นะครับ ข้อควรรู้ก็คือ พอร์ตชาร์จไฟเนี่ยยังเป็นหัวกลมปกติ ดี ซี in อยู่เลย ถ้าให้ดีเนาะโน้ตบุ๊กยุคนี้ มันก็ควรจะเป็น ยู เอส บี Type C ให้มาเลยสองช่อง ช่องหนึ่งก็ไว้ชาร์จไฟเป็นหลักนะครับ อีกช่องหนึ่งก็ไว้ต่อจอแยกโอนข้อมูลได้หมดเลย ซึ่งทั้งสองช่องนี้ก็ควรจะเป็นแบบ full function เหมือนกัน ก็จะดีมากๆนะครับ ผมว่าแค่นี้แหละ ข้อควรรู้ที่เหลือคือมันดีมากๆ มัน perfect นะครับ ทำไมโน้ตบุ๊กไซส์ สิบสี่ นิ้วไม่ค่อยมีแบบการ์ดจอแยกเลยเหรอครับ <coughs> ก็จากการที่เป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอ สิบสี่ นิ้วเนี่ย มิติ dimension ตัวเครื่องมันก็เล็กนะครับ แม้มันมันมีแหละนะเช่น เอช พี Omen สิบ Transcend สิบสี่ เป็นต้น เอ็ม เอส ไอ Stealth สิบสี่ ก็มี ASUS TUF Gaming เอ สี่ ก็มี เห็นไหม มันก็พอมี แต่ว่า พอเราใส่การ์ดจอเข้าไปเนี่ย ด้วยข้อจำกัด ด้วยขนาดตัวเครื่อง ด้วยตัวความบาง ทำให้ <coughs> ความแรงก็แล้วกัน มันก็แรงไม่เท่ากับพวกโน้ตบุ๊กหน้าจอ สิบห้าจุดหก หรือว่า สิบหก นิ้ว ฉะนั้น มันเป็นแบบคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กจอเล็ก และมีการ์ดจอแยกจริงๆ แต่บางคนเขาต้องการโน้ตบุ๊กขอแรงและราคาคุ้ม พูดตามตรงก็คือมันไม่คุ้ม เมื่อ เมื่อจ่ายเงินเทียบกับความแรงอะนะ แต่เทียบกับความเบา ความเล็กลงเนี่ย มัน มันไปได้ แต่ในตลาดเองมันก็ไม่แพร่หลายนะครับ ปิดท้ายดีกว่าด้วยตัววิดีโอของเขานะ สั้นๆ ก็ประมาณนี้นะครับ มีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ และโลโก้ เอ เอ็ม ดี ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ นะครับ โอเค สำหรับไลฟ์วันนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ ไว้เจอเจอกันใหม่ในวันต่อไป ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาอัปเดตราคาแรมกันด้วยนะ มาคุยกันยาวๆหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ คิดว่าช่วงนี้ราคาแรมแพงแล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะแพงได้อีก วันก่อน ไม่ใช่วันก่อน วันนี้มามีรุ่นพี่ผมเมนเข้ามานะครับ ใน ใน Facebook ส่วนตัวเนาะ เขาซื้อแรม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา เขา เขา เขาทำงานเกี่ยวกับขายโปรเจกต์แล้วกัน คือขายพวก เอ่อ คอมพิวเตอร์มืออาชีพอะนะครับ พวก Workstation น่ะ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า ราคา เจ็ดหมื่น บาท อืม เจ็ดหมื่น บาท มันเคยถูกกว่านี้ไง สวัสดีครับ Legion ปัจจุบันเขาเปลี่ยนดีไซน์พวกพอร์ต ยู เอส บี ไว้ด้านข้างหมดแล้ว ใช่แล้วครับ เขาเปลี่ยนเรื่องของตัวแพลตฟอร์มระบบความร้อนเป็น Legion Coolfront Hyper ก็เลยมีการปรับจริงๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่แบรนด์ Lenovo Legion นะ ที่ผมนึกขึ้นมาได้เนี่ยก็จะมี ASUS TUF Gaming ASUS อาร์ โอ จี ด้วย ที่จะไม่มีด้านข้างและเรื่องของตัวความร้อน จะเป็นการเป่าด้านหลังอย่างเดียว แต่ว่าด้านหลังก็คือทั้งแถบ อ่ะผมมี Legion อยู่ เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเป็นช่องหมดเลยนะครับ เวลาลมมันออกเนี่ยมันออก ออกเต็มๆมาสองช่องนี้แหละ แต่ช่องเนี้ยก็ก็โล่งด้วยทำให้ลมร้อนมันมันก็ออกมาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Legion Pro ห้าสิบหก นะครับ โอเคสำหรับ ไลฟ์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ